ศูนย์ สองนะฮะศูนย์ สองตรงๆนะครับและแล้วก็เข้าอีกแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรหวยวันพุธนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้หลายๆท่านก็ถูกก็โชคดีกันไปนะฮะสามพุธติดๆแล้วนะครับสูตรในหวยในวันพุธสูตรนี้นะครับเนาะก็ยินดีด้วยก็เดี๋ยวในพุธถัดไปก็เดี๋ยวมาใช้กันอีกแล้วกันนะครับใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะฮะใช้ได้เฉพาะในวันพุธเท่านั้นนะฮะก็มาตรงๆนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เข้าเป็นพุธที่สี่แล้วกันนะครับพุธถัดไปก็เดี๋ยวมาตามต่อแล้วกันนะครับใครถูกกันบ้างนะครับนี่นะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะใครได้จากในสูตรนี้กันบ้างศูนย์ สองตรงๆเลยในหวยวันพุธขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ล่าสุดก็หวยได้ออกในวันศุกร์นะฮะซึ่งศุกร์ที่แล้วนะครับก็หกสี่สี่หกเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะศุกร์นี้จะเป็นสามศุกร์ติดๆต่อๆกันก็ไม่ได้นะครับแต่มันก็ไปออกข้างหน้านะฮะเนาะเพราะว่ามันออกไปในที่ในศูนย์ เจ็ด ศุกร์ที่หกนะศูนย์ เจ็ด หก สี่ สี่ หกนี่นะในศุกร์ที่แล้วนี่ ผมให้ไปในชุดสรุปนี่ก็เด้งๆเข้าบนล่างกันเลยเนาะเออสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะครับนั่นแหละนะเมื่อศูนย์ เจ็ดไปออกข้างหน้านะครับ อ่ะล่าสุดนะฮะในวันศุกร์เนี้ยนะครับก็ขอให้ถูกขอให้เข้าอีกแล้วกันนะฮะสำหรับในศุกร์นี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยอ่ะสูตรนี้วันศุกร์ สูตรนี้เป็นศุกร์สิบเอ็ดนะฮะ นี่ สูตรศุกร์หนึ่งหนึ่งศุกร์หนึ่งหนึ่งนะฮะ ก็จะมาตามในสามสูตรเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะแล้วก็จะเป็นในสูตรวันศุกร์นะฮะ สูตรศุกร์เจ็ดสี่สองนะอืมหวยวันศุกร์มักมีเจ็ดมีสี่มีสองนะครับก็งวดที่แล้วก็มีสี่นะแล้วก็ศุกร์เลขวิ่งนะฮะศุกร์เลขวิ่งศุกร์ที่แล้วนี่ไม่มานะครับเจ็ดแปดเก้านะฮะไม่เข้าเนาะอืม นี่แหละมาตามในทั้งสามสูตรนะครับก็มาดูในสูตร เจ็ดสี่สองนะฮะสูตรเจ็ดสี่สองนะครับซึ่งในศุกร์ที่แล้วนี่ก็ไปนะครับในที่ใน ศูนย์ เจ็ดนะครับ หก สี่ สี่ หกเนาะอ่าก็มาสี่นะฮะสี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ถ้าย้อนไปนะครับ ถ้ามีสี่ มาสองตัว ในวันศุกร์ถัดมามีแปดมีห้า สี่ สองตัวมาหนึ่ง สี่ สองตัวมาศูนย์มาหนึ่ง นะครับ ใช่ ถ้าสี่มา ก็ติดเด่นศูนย์เด่นหนึ่งไว้ด้วยนะครับ เนาะกลัวมันเจ็ด สี่สองเนี่ยกลัวจะไม่มานะครับถ้าเจ็ดสี่สองไม่มาก็ต้องเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนี่แหละนะครับที่จะมาเพราะว่าเท่าที่ย้อนไปดูในสถิติเนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยครับที่เลขสี่เลขเจ็ดสองเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่มานะครับเนาะ เนี่ย ศูนย์กับหนึ่งผมก็ชอบนะฮะในงวดนี้ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะฮะก็ในทุกๆคลิปที่ผมทำไปเนี่ยก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเนาะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูในศุกร์ นี้อ่าสูตรนี้เนี่ยครับศูนย์เจ็ดนะงวดที่แล้วนะครับศุกร์ที่แล้วก็ไปออกข้างหน้านะครับมาดูในล่าสุดนะฮะศุกร์ล่าสุดศุกร์ที่สิบสามศุกร์สิบสามนะฮะมิถุนา ก็ศุกร์นี้นี่จะเอาศุกร์ก่อนหน้านะครับเนาะอืมศุกร์ก่อนหน้าหาตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวก็จะนำนะครับในที่ ในหลัก หมื่นกับหลักพันนะในศุกร์ก่อนหน้าเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามแล้วก็บวกตัวเลขคงที่สองบวกตัวเลขคงที่สองก็จะได้ในที่ในห้า งวดก่อนได้เก้าอ่าเพิ่มแต้มไปนะฮะห้าเพิ่มไปก็จะเป็นหก ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะตรงนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็เอาศุกร์ก่อนหน้านะครับในหลักสิบเนี่ยไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ สี่นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็นห้าลดแต้มมาเป็นสามเนี่ย ก็จะได้ในชุดนี้นะฮะจับ สองตัวก็จะเป็นในที่ในห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ แล้วก็หก ห้านะครับสำหรับในสูตรในหวยในวันศุกร์นะฮะสูตรศุกร์สิบเอ็ดนะครับเนาะอ่ะเข้ามาสองศุกร์ติดๆนะ ศุกร์ที่สามไม่เข้านะครับเนาะอ่ะศุกร์นี้แหละนะฮะก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับนำไปจับแล้วกันนะครับก็หกชุดเนาะอ่าไม่มากไม่มายนะครับกำลังพอดีเลยนะครับเท่าที่ดูในตรงนี้ อืมก็ถ้าสีมันไม่มาก็ตัดออกไปก็ได้เนี่ยจะเหลือสี่ชุดนะครับหรือคิดว่าสี่จะมานะครับอ่ะก็ซื้อไว้เนี่ยสองชุดนี้นะครับหรืออาจจะเพิ่มศูนย์กับหนึ่งเข้าไปก็ได้เป็นห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งก็ได้นะครับเนาะอ่าแล้วก็ในอีกศุกร์หนึ่งนะครับ ศุกร์นี้เนี่ยเป็นเป็นสูตรศุกร์เลขวิ่งนะฮะก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะก็มีงวดนี้แหละที่หลุดแล้วก็ล่าสุดนะฮะที่หลุดนะอืม ก็ศุกร์ สูตรนี้เลขวิ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะในงวดที่แล้วมันไปออกหกสี่สี่หกเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยออกแบบนี้มันก็เลยไม่มานะฮะศูนย์เจ็ด หกสี่สี่หกนะฮะ อ่ะนั่นแหละนะครับก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวก็ง่ายๆเลยนะฮะก็แค่เอาในที่ในหลักร้อย หลักร้อยนะครับ หลักร้อย ก็จะเป็นในที่ในสี่นะหลักร้อยของวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะครับเนาะอ่าบวกด้วยเลขคงที่หก สี่บวกหกเป็นศูนย์ งวดก่อนสองบวกกันกับหกเป็นแปดอ่ะเพิ่มแต้มล่าสุดศูนย์นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งนะครับลดแต้มมาก็จะเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะฮะเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะเมื่อกี้นี่ เหมือนว่าจะชนกันกับในศูนย์กับหนึ่งที่ผมให้ไปนะฮะ นี่ในศุกร์นี้ ศูนย์กับหนึ่ง เนาะ ถ้าศูนย์กับหนึ่งมาเพราะว่าทำไมถึงศูนย์กับหนึ่งเพราะว่างวดก่อนนะฮะมันมีสี่ มาสองตัวนะครับในตำแหน่งตรงนี้ถ้ามันมาแบบนี้แล้วย้อนสถิติไปนี่มีสี่เนี่ยมันก็มาหนึ่งแปด นะครับมาหนึ่งมาแล้วหนึ่งแปด มาหนึ่งแปด มาหนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ มาหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาสองศูนย์ ย้อนขึ้นไปอีกนะฮะอ่ะสี่ นี่ มันก็มาศูนย์ห้านะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยเนาะ เนี่ย มาหนึ่งแปดมาหนึ่งหนึ่งมาศูนย์สองมาศูนย์ห้าก็ถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อนอกเหนือจากนี้แล้วกันนะครับถ้าจะหนึ่งจะมานะครับอ่ะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งห้า นะครับเนี่ย ถ้าศูนย์จะมาก็ศูนย์แปดหนึ่งแปดมาแล้วเนาะมันต้องมาศูนย์แปดหรือศูนย์หนึ่งนะครับ เนาะเพราะว่ามันมาหนึ่งหนึ่งนะฮะ นี่หรือจะเป็นตัวอื่นที่จะมานะครับก็เพิ่มเติมในตรงนี้ก็อาจจะเป็นนะฮะในที่ ในหนึ่ง ถ้าเจ็ดไม่มาไม่ต้องเอานะฮะอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสาม นะครับเพราะว่าหวยออกวันศุกร์สิบสามเนาะเออนี่นี่เอาอยู่ในตรงนี้ถ้าถ้าศูนย์มาก็เป็นศูนย์สามก็ได้เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ห้าไปแล้วศูนย์หก อ่ะเนี่ยนะที่น่าสนใจนะครับศูนย์กับหนึ่งก็หวังว่าศูนย์จะมานะครับหนึ่งจะมีแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับในหวยในวันศุกร์ศุกร์สิบสามนะครับอันนี้เป็นสูตรนี้เนาะอ่านะครับแล้วก็สูตร นี้ก็จะเป็นศุกร์หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะฮะสูตรหวยในวันศุกร์ทั้งสามสูตรนะฮะสูตรศุกร์เจ็ดสี่สองนะล่าสุดสูตรเจ็ดสี่สองคาดการณ์ว่าน่าจะมาศูนย์กับหนึ่งนั่นแหละนะครับหรือใครชอบเจ็ดสี่สองก็อ่ะนำไปจับแล้วกันนะครับแล้วก็ศุกร์นะครับศุกร์หนึ่งหนึ่งนะศุกร์นี้จับคู่นะฮะเข้ามาสองศุกร์หรือติดติด นะครับแล้วก็ศุกร์เลขวิ่งนะครับศุกร์เลขวิ่งสามนะครับเลขวิ่งเนาะศุกร์ศุกร์นี้ก็งวดที่แล้วก็ไม่มานะครับ ถ้าไม่มานี่แหละถัดมามันจะมา เก้าศูนย์หนึ่ง มีแน่นอนมั่นใจนะครับวันศุกร์ที่นะครับสิบสามศุกร์สิบสามมั่นใจว่า เก้าศูนย์หนึ่ง ต้องมานะครับอ่ะก็ยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ